ทั้งหมด10กล่อง500 บาทพอดีค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ เออคนนั้นชื่อหวานใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ นั่นคุณหวานเป็นประธานของที่นี่ครับ คุณรู้จักเหรอครับ
อ๋อ ไม่ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คนเมื่อกี้เขามาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ เข้ามาส่งข้าวนะครับ พวกผมชอบสั่งข้าวร้านนี้มากๆเลยนะครับ ทั้งได้เยอะทั้งอร่อย
นุ้ย ท่านนุ้ยใช่ไหม
หวาน ไม่เจอกันตั้งนาน แกเป็นยังไงบ้าง
ฉันสบายดี แกเป็นไงบ้างแกยังขายกับข้าวเหมือนเดิมไหม ฉันคิดถึงกับข้าวฝีมือแกจังเลย
แกอยากกินอะไร แกบอกฉันได้เลยนะ เดี๋ยวฉันเอาข้าวไปส่งให้ลูกค้าเสร็จ แล้วฉันจะกลับไปทำ แล้วก็มาส่งให้แกอีกรอบ
ทำแบบนั้นมันเสียเวลาเปล่าๆนะ เอางี้ไว้ฉันไปกินที่ร้านแกดีกว่า
ได้สิ งั้นเดี๋ยวฉันขอเอาข้าวไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวลูกค้ารอนาน
ฉันลืมไปเลยว่าแกเอาข้าวมาส่งให้ลูกค้า ฉันขอตัวไปทำงานเหมือนกันนะ ไปเจอกันล่ะ คิดถึงนะ ฟ้า ฉันมาอะไรหน่อยได้ไหม
ครับ
เธอช่วยไปสืบให้หน่อย ว่าคนที่เอาข้าวมาส่งที่บริษัทเราทุกวันน่ะ ตอนนี้เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ทำไมเหรอครับคุณหวาน
เขาเป็นเพื่อนรักฉันเองนะ ฉันสังเกตว่าวันนี้เขาทำหน้าไม่ค่อยสบายใจ ฉันก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้อะ
ได้ครับคุณหวาน
เอากับข้าวมาส่งค่ะ
500เหมือนเดิมใช่ไหมครับ รอสักครู่นะครับ
นี่จากค่าข้าว นุ้ย ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องหน่อยนะ
มีอะไรหรือเปล่าหวาน
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป แกช่วยทำข้าวมาส่งที่บริษัททุกวันวันละ50กล่องได้ไหม เอาตรงๆเลยนะนุ้ย ฉันรู้ ว่าแกกำลังเดือดร้อนน่ะ ตอนนี้ค่าเช่าร้านของแกไม่พอใช่ไหม ฉันขอโทษนะ ที่ถือวิสาสะให้คนไปสืบมา แต่ฉันอดเป็นห่วงแกไม่ได้จริงๆ ฉันรู้ ว่าคนอย่างแกไม่มีทางรับเงินจากเพื่อนตรงๆหรอก
แกไม่เห็นต้องทำแบบนี้เพื่อฉันเลยนะ
แกจำไม่ได้เหรอ วันที่แกหัดทำกับข้าวใหม่ๆอ่ะ แล้วฉันยังไม่มีเงิน คุณนุ้ยแกทำอะไรอ่ะหอมจัง
ฉันทำกับข้าวไปขายที่มหาลัยน่ะ
แกได้เก่งจังเลยนะ งั้นฉันขออุดหนุนแกเป็นคนแรกเลย อ่ะ พอดีเงินไม่พออ่ะ ฉันลืมไปว่าฉันเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมหมดแล้ว แล้วก็ช่วงนี้พ่อแม่ฉันขายของไม่ค่อยดีด้วย งั้น ไว้รอบหน้าฉันจะอุดหนุนแกนะ ขอโทษด้วย
งั้นแกก็ไปกินสิกล่องนึง
ไม่ได้สิแก ของซื้อของขาย ถ้าแกทำแบบนี้แกก็ขาดทุนแย่สิ
จะขาดทุนได้ยังไงล่ะ แค่กล่องเดียวเอง เราเป็นเพื่อนรักกันนะ มีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันสิ งั้นเอาแบบนี้ไหม เดือนนี้ทั้งเดือน แกก็เอามาช่วยฉันทำกับข้าวขาย แลกกับข้าวกล่องหนึ่งไง โอเคไหม
ก็ได้ ขอบใจนะนุ้ย ฉันยังจำรสชาติข้าวฝีมือแกได้แม่นเลยนะ ถึงเราจะไม่ได้เจอกันตั้งแต่เรียนจบ แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนรักกันตลอด เวลาที่เพื่อนรักเดือดร้อน เราก็ต้องช่วยเหลือกันสิ แกพูดเองนี่ แกจำได้ไหม เพื่อนรัก